สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับประเด็นร้อนที่เรายังคงน่าจะต้องติดตามนะครับแล้วก็ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับก็คือในเรื่องของการขยายเพดานหนี้สาธารณะนะครับของทางสหรัฐเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะคลี่คลายลงแล้วนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้นะคุณโจไบเดนนะครับแล้วก็คุณเควินแมคคาร์ธีเนี่ยได้มีการต่อสายตรงกันนะครับจริงๆตั้งแต่ช่วงค่ำวันเสาร์แล้วแหละในเรื่องของการขยายเพดานหนี้สหรัฐในมูลค่ากว่า สามสิบเอ็ด ล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะครับซึ่งปรากฏว่าก็เป็นอย่างที่ทุกฝ่ายคาดการเอาไว้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าสหรัฐก็จะสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้มาโดยตลอดนะครับแล้วก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ครั้งนี้จะไม่มีการผิดนัดชำระหนี้ครั้งแรกในประวัติศาสตร์สหรัฐนะครับเพราะว่าตัวคุณไบเดนนะครับหรือว่ารัฐบาลสหรัฐกับสภาคองเกรสเองเนี่ยก็ได้ตกลงกันแล้วนะครับว่าจะมีการขยายเพดานนี้เพิ่มไปอีกสองปีนะครับแปลว่าสหรัฐเนี่ยมีเวลาอีกสองปีนะครับในการที่จะขยับขยายหรือว่าบริหารต่างๆในเพื่อที่จะนำเงินตรงนี้มาชำระหนี้นะครับโดยเนื้อหาข้างใน นะครับเนื้อหาข้างในในเรื่องของการ บริหารต่างๆเนี่ยก็ได้มีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างเล็กน้อยนะครับโดยที่ มีการพูดคุยว่าจะมุ่งเน้นไปในเรื่องของการพัฒนาตลาดแรงงานนะครับเพื่อที่จะทำให้ผู้คนชาวอเมริกันเนี่ยหลุดพ้นจากความยากจนนะครับรวมถึงในด้านของพลังงานนะครับก็จะมุ่งเน้นในด้านนี้ด้วยเพราะว่าเป็นด้านที่มันเสริมเสริมสร้างด้านเทคโนโลยีนะครับแล้วก็เสริมสร้างรายได้ให้กับทางสหรัฐด้วยนะส่วนด้านกลาโหมนะครับก็ยังคงไม่ลดงบประมาณนะครับยังคงเป็นส่วนสำคัญที่ สหรัฐยังคงจะต้องมีงบประมาณเข้ามาคอยเติมเรื่อยๆอยู่นะครับเพราะว่าก็ได้มีการฝึกซ้อมรบหรือว่าซื้อสินค้าเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆอย่างที่เราเห็นนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับเป็นในเรื่องของการศึกษานะครับก็ตอนนี้นะครับเดี๋ยวต้องรอสภาลงมติกันก่อนนะครับว่าในเรื่องของการ กู้ยืมนะครับกู้ยืมการศึกษาเนี่ยคล้ายๆกับทุนกยศบ้านเราเนี่ยนะครับในเรื่องของการชดใช้เนี่ยจะมีการยกเลิกกฎหมายตรงนี้ไหมหรือว่าจะยังคงมีดำเนินการต่อนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับตรงนี้มันเป็นเหมือน ข้อสรุปที่ยังไม่ Official หรือว่ายังไม่เป็นทางการนะครับจะต้องมีการลงมติกันอีกภายในวันสองวันข้างหน้านี้นะครับซึ่ง X date หรือว่า deadline ของมันเนี่ยจะอยู่ที่วันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับก็อีกประมาณสองวันนะครับก็อย่างไรก็ตามเราอาจจะยังคงต้องติดตามประเด็นนี้อยู่แต่ว่าคาดว่านะครับตอนนี้ก็ผ่อนคลายความกังวลในเรื่องต่างๆไปได้แล้วนะครับเพราะว่าดูเหมือนจะมีข้อสรุปมาแล้วนั่นเองนะแล้วก็อาจจะไม่ได้ทำให้สหรัฐเนี่ยจะต้องเข้าสู่ recession หรือว่าถ้าเข้าเนี่ยมันก็อาจจะเข้าไม่หนักมากนักนะครับก็คลายความกังวลใจกับนักลงทุนไปได้นะครับแต่ว่าประเด็นอื่นๆนะที่เรายังคงต้องติดตามในสัปดาห์นี้นะครับก็อาจจะต้องติดตามในเรื่องของตัวเลขภาคตลาดแรงงานนะครับของสหรัฐซึ่งเป็นสิ่งที่เฟดเนี่ยเขา พูดย้ำนะครับ เน้นย้ำมาเสมอว่าเขาค่อนข้างให้ความสำคัญนะครับ แล้วก็ตัวหนี้สาธารณะที่คุยกันไปเมื่อกี้เนี่ยก็มีการให้ความสำคัญกับตัวตลาดแรงงานอีก เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ตัวเลขภาคตลาดแรงงานเนี่ยมันน่าจะมีผลแล้วก็ส่งผลต่อความผันผวนของสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์ที่เราเทรดกันได้นะครับ โดยสัปดาห์นี้นะครับ ตัวเลขหลักๆที่เราจะต้องติดตามเนี่ยก็จะมีเรื่องของตำแหน่งการว่างงานเปิดใหม่นะครับ แล้วก็จำนวนคนที่ขอยื่นรับสวัสดิการการว่างงานเหมือนเดิมเลย แล้วก็วันศุกร์นะครับเป็นอัตราการว่างงานและตัวเลข Non Farm Payroll นะครับ ซึ่งเดี๋ยวใกล้ๆเราจะมาวิเคราะห์กันนะครับว่า ถ้าออกมาในลักษณะนี้เนี่ยมีผลอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรารอดูตลาดในช่วงต้นสัปดาห์กันก่อนนะครับ ส่วนตลาดหุ้นนะครับ ก็ดูเหมือนน่าจะคลี่คลายลงนะครับ คืนนี้น่าจะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นได้นะหลังจากที่ข้อตกลงในเรื่องของหนี้สาธารณะมันดีขึ้นนะครับ ก็ลองหาจังหวะกันดูนะครับสำหรับตลาดหุ้นนะ ส่วนข้อสี่นะครับวันนี้เป็น พี เอ็ม ไอ ของจีนนะครับ ตรงนี้เนี่ยคาดว่าน่าจะ ส่งผลต่อราคาน้ำมันนะครับ เพราะว่าจีนเป็นอีกประเทศหนึ่งที่ ใช้น้ำมันนะครับ มีการนำเข้าน้ำมันเยอะมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเขามี พี เอ็ม ไอ ที่ดีขึ้นนะครับ แปลว่าเป็นตัวเลขที่ บ่งบอกถึงเศรษฐกิจจีนที่มันดูดีขึ้นนะครับ ตรงนี้อาจจะส่งผลผลักดันให้กับราคาน้ำมันได้ และสุดท้ายนะครับเป็นตัวเลขอ่า inflation หรือว่าตัวเลขเงินเฟ้อของฝั่งยูโรโซนนะครับ ก็มีการประกาศตัวเลข ซี พี ไอ กับระหว่างเยอรมันกับสหภาพยุโรปนะครับ จะเป็นเยอรมันเนี่ยนำร่องมาก่อนเลยนะ ซึ่งเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในยุโรปนะครับ แล้วก็อีกวันหนึ่งก็จะเป็นทางสหภาพยุโรปนะครับ ก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเงินเฟ้อของยุโรปเนี่ยมันก็ เริ่มลดลงมาแล้วนะครับ แล้วก็ เริ่มมีสัญญาณที่ดีขึ้นเกี่ยวกับการขยับขยายเติบโตทางเศรษฐกิจนะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ อี ซี บี ก็ยังคงส่งสัญญาณปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าเขาต้องการให้ตัวเลขเนี่ยมันลดลงมาอยู่ที่เป้าหมาย สองเปอร์เซ็นต์ โดยเร็วที่สุดนั่นเอง ก็เดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าถ้าตัวเลขออกมาแบบนี้ตลาดจะขานรับอย่างไรนะครับ เพราะว่า อี ซี บี ก็ยังมีแนวโน้มขึ้นดอกเบี้ยนะ แต่ถ้าเกิดว่าขึ้นมากๆเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลเสียต่อระบบเศรษฐกิจได้นะครับนะอ่ะวันนี้นะครับวันนี้ราคาอาจจะไม่วิ่งแรงมากนักนะครับ เพราะว่าเป็นวันหยุดของสหราชอาณาจักรนะครับของทางสหรัฐแล้วก็ของสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เนื่องจากอ่าอย่างสหรัฐเนี่ยเป็นวันระลึกถึงทหารที่จากไปนะครับ ก็อาจจะช่วงทุ่มครึ่งบ้านเราอาจจะไม่ได้วิ่งแรงมากนักนะครับ แต่ว่าก็ยังไว้ใจไม่ได้นะครับ เพราะว่าประเทศอื่นเขาก็มีการเทรดกันนะครับ อย่างเราก็ยังเทรดกันเลยนะครับ ก็อาจจะส่งผลกับราคาทองคำได้นะครับอ่ะอย่างราคาทองคำ นะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยอ่าถ้าสมมุติว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาฟิโบนัชชีออกก่อน ถ้าเกิดว่าเราดูเป็น time frame week นะครับ เราจะเห็นว่าเขาปรับตัวร่วงลงมานะครับ ค่อนข้างที่จะชัดเจนอย่างแข็งแกร่งเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยราคาเนี่ยกำลังติด อ่าแนวรับสำคัญอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก นะที่มีการดีดขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูในภาพรวมนะครับ ก็ตรงนี้ติด trend line trend line อยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าหลุดลงมาได้เนี่ยมีโอกาสที่จะลงมาต่อได้นะครับ แล้วก็ถ้าเราดูใน time frame day นะครับ ตรงนี้เนี่ย นะครับดูเหมือนจะยังไม่หลุดนะครับก็ ให้ระมัดระวังด้วยนะครับถ้าเกิดว่าหลุดลงมาได้นะซึ่งอย่างไรก็ตามครับภาพรวมในช่วงนี้เนี่ยมันยังคงเป็นหน้า sell อยู่นะครับประกอบกับความกังวลต่างๆที่มันลดน้อยถอยลงของนักลงทุนไม่ว่าจะเป็นเรื่อง recession เองนะครับหรือว่าเรื่องเอ่อ การขยายเพดานหนี้เองนะครับแล้วก็ ถ้าในสัปดาห์นี้นะครับตัวเลขสหรัฐออกมาดีขึ้นเนี่ยก็เชื่อว่าราคาทองคำน่าจะยังคงปรับตัวลดลงได้อยู่นะครับโดยที่เป้าแรกอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับเดี๋ยวเราลองดูเป็นวันๆไปนะครับช่วง สองสาม วันนี้อาจจะวิ่งลงมาทดสอบได้นะครับทอง ยี่สิบ เหรียญนี่ไม่ใช่เรื่องยากเว้นแต่ว่านะครับเว้นแต่ว่าราคาเขาหลุด trend line นี้ขึ้นไปและขึ้นไปเกิน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด นะครับตรงนี้โครงสร้างในฝั่งขาขึ้นเนี่ยอาจจะเริ่มเสียนะครับแต่ถ้าจะให้ confirm ฝั่งขาขึ้นจริงๆเนี่ยควรจะต้องหลุด เกิน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ขึ้นไปก่อนนะครับแล้วเราอาจจะหาจังหวะ buy ถึงจะได้เปรียบกว่าสำหรับใครที่เทรดแบบ run trend หรือระยะยาวนะครับซึ่งในวันนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากหาจังหวะ sell นะครับผมก็ เห็นโซนสำคัญอยู่โซนหนึ่งนะครับราคาประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด นะครับก็ใช้เป็น Harmonic Pattern จับไปนะครับก็ราคาในจุดนี้นะครับพักอยู่ที่อ่าประมาณ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจุด sell ถัดไปถ้าเกิดว่าใช้ตาม Harmonic Pattern เนี่ยก็มีโอกาสจะหาจังหวะ sell ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปดจุดหกสอง ได้นะครับประกอบกับตัว trend line ตรงนี้นะครับรองรับอยู่แล้วก็มีแนวต้านเก่าอยู่ด้วยนะครับตรงนี้ก็เลยค่อนข้างน่าสนใจนะครับก็ลองเลือกดูว่าใครอยากจะถือยาวหรือถือสั้นนั่นเองครับโอเคครับสัปดาห์นี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องคอยอัปเดตกันอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่าข่าวสารค่อนข้างเยอะทั้งในตารางแล้วก็นอกตารางเลยยังไงเดี๋ยวผมจะกลับมาอัปเดตให้ฟังในวันข้างหน้าอีกทีหนึ่งนะครับยังไงวันนี้ขอทุกคนโชคดีมีกำไรอย่าลืมตั้ง stop loss money management กันไว้ด้วยขอบคุณครับ